เอาเอาตัวที่สองมาละเอาเอาโอ้คือหมานคือไวคือวาแท้ละอ้ายเฮ้ยเบิ่งทันบ่พี่น้องคลิปตกป่าบ่ต้องตัดบ่ต้องต่อยากลงในสด สดใหม่เบิ่งทันบ่ล่ะลงมือละเกือบสิบคลิปพุ่น <laughs> ได้ป่าจักโตกันลงทันทั้งคลิปนั่นล่ะคลิปอื่นแถมไปน้ำอีกธรรมชาติบ้านนาเบิ่งทันบ่ล่ะบัดนี้ <laughs> อาลาลาอาลาลาอาลาลาปาติโถโถโถอืมป้าคือตัวใหญ่แท้ล่ะงามแท้ล่ะเหลืองจ้วะ
Yay.
เออ
It looked like medium.
เออ about สามโล up พอด
Why is that its feet is not even dirty?
ี สามสี่โลห้าโลพอดีคันรุ่นแปดเก้าโลคือเมื่อนั้นแม่ย่าน <laughs> นะแม่ย่าน
Is all the same?
มันใหญ่เป็นตาย่านโพด เออเอาลงไปเปื้อนแล้วก็ล้างลูก เออ
Daddy, why is
ล้างแล้วก็ลงไปเปื้อนแล้วก็ล้างลูกอ่า
Dad, why is it bloody? The catfish.
โอ้ยมันอยากเบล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 
เออเลือดเปล่ามันถึงเบ็ดก้อนมันก็ออกสตลูกธรรมดาโอเคเอา <laughs> ตอนกินเมื่อคืนเด้เออแซ่บโพดสมพอฮะไปเฮ็ดสุกแล้วแซ่บโพดมา
It's blooding so hard.
เออ I know เออเออคุณตั้งน้ำ